TikTok แชร์ข้อมูล GMV แบบนี้ทำอย่างไร ใครลืมแชร์ ปัดทิ้งไปแล้ว ดูคลิปนี้ให้จบทำตามได้เลย สวัสดีเพื่อนๆนะครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดแชร์ข้อมูล GMV นะครับ มีหลายๆคนถามว่าคุณตุ๊กลืมเปิดแล้วเขามีข้อความส่งมานะ แต่ปัดทิ้งไปหรือว่ากดปฏิเสธไป ทีนี้เราอยากจะเปิดทำยังไง เดี๋ยวดูคลิปต่อจากนี้นะครับ การเปิดข้อมูล GMV ดียังไงสำหรับคนที่มียอดขายนะครับสำคัญมาก เพราะว่าเวลาร้านค้าเนี่ยเขาเข้ามาดูข้อมูลในในช่องเราเนี่ยเราเห็นว่าเราขายดี เขาอาจจะให้สินค้าตัวอย่างฟรีเราเนี่ยมารีวิวอีก หรือว่าเรานะครับ ไปขอสินค้าตัวอย่างฟรี แล้วเรามียอดขาย ร้านค้าเฮ้ยไอ้ร้านนี้มียอดขายดีเว้ยเขาก็โอกาสที่เขาจะให้สินค้าเราเนี่ยมารีวิวฟรีเนี่ยมันค่อนข้างจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ในอาจจะเป็นพวกเอเจนซี่หรือพวกสังกัดอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้ามาดูเอาเฮ้ยร้านนี้ขายดีจังชวนไปเข้าสังกัดไหมหรืออะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมมีไลฟ์สดทุกวันตอนเที่ยงก็อย่าลืมมาดูนะครับ แล้วก็ฝาก TikTok Series เรื่องของการโปรโมทยุคนี้เป็นยุคของการโปรโมทแล้วถ้าใครไม่โปรโมทนะครับ คุณจะขายของยากมากยอดวิวกระท่อนกระแท่นหลักสิบหลักร้อยเอง แต่พอคุณใช้เครื่องมือโปรโมทนะครับ วิธีการโปรโมทให้ดู TikTok Series เรื่องของการโปรโมทตรงนี้นะครับ TikTok Series แก้กรรมช่องพัง TikTok Series ขายได้ทุกวันนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็ใครอยากทำพี่ส้มก็เรียนรู้หน้าไลฟ์สดนะครับอ่ะไปดูกัน ก็วิธีการก็ไม่ยากให้เราเข้ามาที่ในหน้าช่องของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ TikTok Shop Creator Center ครับ คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างบนมันจะมีสามขีดอยู่ใช่ไหมครับ ก็คลิกตรงสามขีดข้างบน ตรงสามขีดข้างบนเนี่ยจะมีคำว่าการอนุญาตให้สิทธิ์เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ ของใครเนี่ยตรงแชร์ตัวชี้วัด GMV กับผู้ขายและเอเจนซี่นะครับไม่ได้เปิดอาจจะปิดไว้แบบนี้ ให้เรากดเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้อดีของของเขาก็คือเราเอาไว้ให้ลูกค้าให้เอาไว้ให้ร้านค้าเนี่ยเราอาจจะแบบขายดีร้านค้าเขาอาจจะติดต่อเข้ามาเพื่อให้เราไปช่วยรีวิว หรือเราไปขอสินค้าเขามาเป็นตัวอย่างในการรีวิวอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดตรงนี้อะไรที่ทำแล้วดีทำนะครับอ่ะก็ใครเห็นเป็นยังไง หรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น่าจะเปิดกันเป็นแล้วก็ลองไปใช้ข้อมูลกันตามนี้ดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมว่างๆแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนต้องขออภัยนะครับ อย่าลืมแชร์และติดตามช่องตุ๊กและ